ตอนนี้ไอซ์อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ พระอาจารย์หลวงลุงท่านจะทำพิธีสืบชะตาชีวิตแบบล้านนาให้
ขอให้คนไปณที่ใดคนเมตตาไปณที่ใดคนสนับสนุนส่งเสริมลูกหลาน
ทำบุญเลี้ยงเด็กกำพร้าเลี้ยงอาหารน้องๆกันโหคนเยอะมากนี่ตกใจมากเลยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็พบกับ ICE PAnuwat EP ที่ 2 แล้วนะครับผมตอนนี้ไอซ์อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้ก็6โมงเช้าก็อาจจะแบบว่าหลับๆตื่นๆหน่อย เพิ่งลงเครื่องจากกรุงเทพแล้วก็มาที่นี่เลย วันนี้เรามี 3 ภารกิจก็คือตอนเช้าเนี่ยพระอาจารย์หลวงลุงท่านจะทำพิธีสืบชะตาชีวิตแบบล้านนาให้ที่วัดดอนจันทร์แล้วก็ตอนกลางวันมาเลี้ยงอาหารให้กับน้องๆเด็กกำพร้า แล้วก็ไปหาอะไรกินกันก็ยังไม่ได้เลือกร้านเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทั้ง 3 ภารกิจเนี่ยจะเป็นยังไงไปอยากจะมากราบขอพรขอเลือกขอชัย ผมเป็นนักแสดงช่อง 3 ครับ แล้วก็เพิ่งเปิดรายการ YouTube
สาธุละสาธุ
สาธุครับ
นี่ละสำเร็จ โอมพิสตระหังปุริยังชิตโรปุริยังขออาราธนาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สถิตในร่างลูกหลานได้เปิดญาณเสริมญาณเปิดบารมีให้ลูกหลานมีสง่ามีราศีสะเลหานาสะเลหาอุสะเลหานาสะเลหาอุสะเลหาขอให้ลูกหลานมีวาจาสิทธิ์ดังพระล่วงเจ้าทุกให้คำและคำพูดเพื่อลูกหลานมีวาจาสิทธิ์เพื่อลูกหลานมีวาจาสิทธิ์ดังวาจาสิทธิ์พระล่วงเจ้าขอให้คนไปณที่ใดคนเมตตาไปณที่ใดคนสนับสนุนส่งเสริมลูกหลานโคมังการาสัมโพโธพระมุนจาเลสังโคมังกาลาสัมโพโธ
ครับก็ที่ทุกคนเห็นไปนะก็เป็นวิธีสืบชะตาชีวิตของวัดดอนจันทร์นะครับ คือตอนที่ท่านสวดเนี่ยขนลุกแล้วก็รู้สึกว่าอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็ใจฟูมาก นี่เป็นแบบว่าไม่รู้สึกเสียดายเลยที่ตื่นเช้ามาตั้งแต่ตีสี่ลงเครื่องมาก็มาที่วัดดอนจันทร์เลย เดี๋ยวเราจะไป ทำบุญเลี้ยงเด็กกำพร้าเลี้ยงอาหารน้องๆกัน เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าโรงอาหารของมูลนิธิเด็กกำพร้านะครับของวัดดอนจันทร์นะครับโหคนเยอะมากนี่ตกใจมากเลยนะครับสวัสดีครับแม่เล็กครับ แม่เล็กทำหน้าที่อะไรครับที่วันนี้ครับ
แม่เป็นผู้ปกครองของเด็กที่นี่เป็นผู้ดูแลเป็นผู้จัดการของวัดค่ะ
ผู้ โอ้โหคือแม่ดูแลเด็กทั้งหมดเลยที่นี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะแม่มีทีมงานซึ่งเป็นครูพี่เลี้ยงเนาะ
ครับ
20 คนทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยค่ะ
อ๋อกี่ปีแล้วครับแม่ที่
แม่ประมาณ13 ปีค่ะ
โห13 ปีแล้วผูกพันกับ
ใช่ ผูกพันไหมผูกพันค่ะเพราะเห็นเขาแต่เล็กแต่น้อย
ครับ
บางคนเราก็ส่งเรียนจนจบแล้วก็ที่รับมาทำงานด้วยก็มีอะไรอย่างเงี้ย
ฮะโหแล้ว
ค่ะ
นี่ถามได้ไหมครับว่าส่วนใหญ่น้องๆมาจากที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ
ที่ไหน เด็กของเราจะมีแบบหนึ่งพ่อแม่เสียชีวิตแล้วไม่มีญาติพี่น้องแล้วก็จะมีบางส่วนที่พ่อแม่หย่าร้างแล้วก็ไม่มีคนดูแล
ครับ อืม
แล้วก็บางคนก็พ่อแม่มีแต่ว่าติดยาเสพติดอยู่ในคุกอยู่ในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็อีกส่วนก็จะเป็นเด็กด้อยโอกาสคือเขาไม่มีที่เรียนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ส่งมาที่นี่เพราะว่ามาอยู่ที่นี่นะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยหลวงพ่ออุปถัมภ์ค่ะ
โอ้ยสาธุครับคือน้องๆก็ไม่มีโอกาสที่จะออกไปข้างนอกเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนใหญ่ตอนนี้คุณแม่จะไม่ให้ออกก็อยู่กันที่นี่ในนี้แหละที่นี่จะมีเรียนถึงปวชค่ะ
ครับ
จบปวชแล้วถ้าเขาจะเรียนต่อ เราก็คัดเด็กว่าเด็กเรียนดีไหมความประพฤติเป็นอย่างไรเราต้องมั่นใจว่าเด็กที่เราส่งไปเนี่ยต้องไปแล้วก็ต้องจบแน่นอนเราก็ต้องให้อนาคตเขาค่ะเราจะไม่ปิดกั้น
แล้วทุกวันนี้มีคนมาช่วยบริจาคโรงทานนี้บ่อยไหมฮะ
ก็
ทุกวันไหมครับ
ทุกวันนี้ถามว่ามีเยอะไหมก็พอมีค่ะก็จะมีแบบปากต่อปากหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมาช่วยหลวงพ่อค่ะ
ครับ แล้ววันนี้ไอต้องทำอะไรบ้างฮะ
เดี๋ยวไอ้ก็ ไปตักอาหารช่วยตักอาหารให้เด็กๆเนาะ
ครับ
วันนี้ไอ้เป็นเจ้าภาพทางคุณแม่ก็ขอบคุณมากๆที่ยังนึกถึงวัดดอนจันทร์ที่มาช่วยดูแลน้องๆนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปช่วยตักอาหารให้กับน้องๆทานกันดีกว่าครับตอนนี้น้องน่าจะหิวกันแล้วไป นี่เป็นส่วนน่าจะเป็นน้องฝั่งประถมเดี๋ยวเราไปฝั่งอนุบาลกันก่อนไป ก็ สวัสดีครับ
ตรงนี้นี่จะเป็นชุดเด็กเล็กมื้อหนึ่งอ่ะ2,500ตรงนี้นะคะแต่วันนี้นี่น้องไอซ์ไม่ได้เป็นเจ้าภาพตรงนี้เพราะคนอื่นเขาจองไปก่อน
ครับ ครับถ้าใครจะมาช่วยโรงทานของน้องเล็ก
ใช่
ก็คือจุดนี้ 2,500 สำหรับเด็กอนุบาลเด็กเล็ก
ใช่ค่ะ ใช่จุดนู้น 8,500ค่ะจะมีอาหาร2อย่างทางโน้นอ่ะจริงๆแล้ว400กว่าคนนะคะตรงโน้น
ครับ จุดนู้น 8,500 ครับน้องน้องจุดนี้ประมาณกี่คนนะ
50 กว่าคน
ครับโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวไม่รบกวน
ค่ะน้องๆล่ะค่ะ
เวลาอาหารของน้องๆทางนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปที่เราเป็นเจ้าภาพตรงนู้นกันดีกว่าครับผม
เราไปทางโน้น เขาไปเข้างานกัน
ครับ ขอบคุณครับ
ฝรั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะที่แมลงอ่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พวกโตๆไปขึ้นงานที่แต่งงาน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เตียงไปเตียง อ้าววันนี้ไม่กินเลยหรอ
ขอบคุณครับ
เที่ยงเลยแหละ
แล้วนี่คือมื้อสุดท้าย
หนึ่งแล้วก็อันนี้มื้อเย็นใช่ค่ะ
ครับสวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะพี่ชื่อพี่ไอซ์นะครับมาจากกรุงเทพเลยวันนี้ลงเครื่องตั้งใจมาหาน้องๆโดยเฉพาะไม่มีอะไรมากครับอยากจะฝาก ถึงน้องๆบอกว่าขอให้รักกันแล้วก็ขอให้ทุกคนเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนเพราะว่าข้างนอกรอเราอยู่ การงานที่ดี อนาคตที่ดีพี่เชื่อว่าน้องๆทำได้อยู่แล้วไว้มีโอกาสหน้าพี่ไอซ์จะมาเลี้ยงอาหารอีกมื้อหนึ่งขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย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 เย้ ขอบคุณครับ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 
โอ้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 กลับหอได้แล้ว
ตอนนี้เราก็อิ่มบุญกันเรียบร้อยแล้วนะถึงเวลาที่เติมพลังกันบ้างก็ตอนนี้อยู่ที่ร้านกล่องข้าวเมืองนะครับเป็นร้านอาหารสไตล์ล้านนาของชาวเชียงใหม่เลยจะอาหารเป็นยังไงไปดูกันไป สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมีอะไรแนะนำบ้างครับ
ถ้ามากล่องข้าวเมืองจะแนะนำเป็นไก่เมืองนึ่งนะคะเมนู signature นี่จะเป็นไก่บ้านแท้ๆเลยนะคะ
อ่า
แล้วเราจะใช้เวลานึ่งนานจนเนื้อไม่เหนียวเลยค่ะอันนี้รับรอง
ก็เอา ที่หนึ่งครับ
ค่ะ
มีอะไรอีกไหมฮะที่แนะนำ
แล้วก็แนะนำเป็นแกงแคหอยค่ะอันนี้จะเป็นเมนูกาสะลองทรงตีบนะคะ
อืมเหมือนในละครเลยป่ะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อีกาสะลอง เฮาจะกินแกงหอย เฮาเสาะมาฮื้อแล้ว เอาไปแกง
แล้วก็อยากแนะนำเป็นน้ำพริกกล่องข้าวเมืองนะคะ จะเป็นเซตออเดิร์ฟ
ก็ คือชื่อของทางร้านเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะเอามาครับอีกสักอย่างหนึ่งมา
อยากแนะนำฮังเลค่ะที่ร้านเราทำพริกแกงเองไม่ใช้ผงกะหรี่ทำ
เอามาครับ
ค่ะ
แกงฮังเล
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ วันนี้ก็ถือว่าครบแล้วเนาะไปทั้งทำบุญในตอนเช้าแล้วก็มากินกล่องข้าวเมืองก็ถือว่าเต็มที่ทั้งอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็อิ่มท้องด้วยและใครที่อยากร่วมทำบุญมูลนิธิเด็กกำพร้าที่วัดดอนจันทร์นะครับผมสามารถติดต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะฮะและ EP ต่อไปผมฝากบอกไว้เลยว่าจะพาไปลุยที่กองละครจะพาไปรับรู้ถึงความทรหดของผมเพราะว่ามีผมถ่ายอยู่คนเดียวเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะที่ ICE PANUWat ครับผมไป